สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำ Hamilton ตัวหนึ่งที่ได้รับการบอกปากต่อปากให้พูดถึงเกี่ยวกับการที่เราจะกำลังเริ่มต้นเข้าสู่นาฬิการะบบอัตโนมัติแบบ Chronograph ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะ ใครที่เล่นนาฬิกาจะเข้าใจดีมากๆเลยนะว่า ถ้าเป็นระบบอัตโนมัติพ่วงด้วย Chronograph เนี่ย ถ้าเกิดจะเอาดีๆเลยเนี่ยมันต้องไปอยู่ในระดับแบรนด์ high-end ของสวิสอาจจะเริ่มต้นประมาณแสนปลายๆแสนกลางๆขึ้นไป แต่วันเนี้ย มันลงมาอยู่ใน Hamilton แล้วนะครับ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดจะเริ่มเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยในต่างประเทศเขาแนะนำกันแบบนี้กันเยอะมากๆ แล้วก็มีคลิปรีวิวของ Hamilton ตัวเนี้ยหรือว่าหน้าแพนด้าตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็คนค่อนข้างที่ให้การตอบรับค่อนข้างดี เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเรือนหนึ่งที่อยู่ในระดับราคาที่ไม่แพงเลย แล้วก็ ในหลาย ๆ อย่างถ้าเทียบกับคุณค่าที่เราจะได้ของเรือนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในสเปคกันคร่าวๆ เล็ก ๆ ตรงนี้นะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นนาฬิกาไซส์แบบกระทัดรัดนะครับ อยู่ประมาณ 40 ซึ่งไซส์ 40 เนี่ยผมบอกเลยว่าคนเอเชียเนี่ยถูกใจมากมากๆนะครับ แล้วก็บวกกับตัวหน้าตาที่มันโดดเด่นนะครับ เป็นสไตล์ขาวดำออกสไตล์แพนด้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าแบบนี้มันค่อนข้างที่จะดูดสายตาได้เป็นอย่างดี อย่างที่ผมเห็นตัวนี้ในรูปก็ตาม หรือว่าในตัวจริงก็ตามเนี่ยบางทีผมต้องหยุดดูแป๊บหนึ่งเลยว่าเฮ้ยมันสวยจริงๆ แล้วก็หน้าตาแบบ look vintage ออกคลาสสิกอย่างเงี้ยมาบวกกับพ่วงกับความที่มันเป็นนาฬิกาทรงสปอร์ต แล้วก็มีคำว่า tachymeter ตรงขอบตรงนี้ด้วยเนี่ยมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี้ยมันดูแบบเท่แล้วก็ดู look แบบค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ยิ่งเจ้าตัวเม็ดของเขาเนี่ยที่ทำออกมาแบบยื่นออกมาอย่างเงี้ยมันก็ให้feeling ที่แบบมันเหมือนเป็นรถแข่งแบบค่อนข้างที่สปอร์ตผสมผสานกับ look vintage นะครับบวกกับเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ยอดนิยมมากๆในหมู่แบรนด์สวิสระดับ high-end นะครับ เครื่องตัวนี้ที่เดินมาในเครื่องนี้ก็คือเครื่อง Valjoux 7753 ซึ่ง ลองไปค้นหาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สวิส high-end แบบไหนนะครับ อย่างเช่นที่เราได้ยินนะ ผมบอกได้เลยเพื่อนๆต้องได้ยินแน่ พวกแบรนด์ Omega IWC Chrono Swiss Oris Omega Breitling Montblanc เยอะแยะมากมายเลยครับ ที่ผมพูดออกมานี่ยังไม่หมดนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง popular ในแบรนด์ high-end สวิสสุดๆนะครับ ก็จัดมายงอยู่ใน Hamilton รุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งราคาป้ายของเขานะครับ ถ้าเราเทียบกับคุณค่าที่เราจะได้ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 82,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือว่า ตัวหน้าตาของเขาเนี่ยที่เป็นระบบ Chronograph แล้วก็มีหน้าตาที่ look ค่อนข้างที่จะดูออกคลาสสิกเนี่ย การปรับเปลี่ยนวันที่เนี่ยของรุ่นเนี่ยจะเป็นระบบกดนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวกดของสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาของตัวนี้สิ่งที่มันโดดเด่นก็คือในส่วนของตัว lug lug ตัวนี้จะเป็น lug แบบค่อนข้างเป็นนาฬิการุ่นเก่านะครับ รุ่นแบบที่แบบค่อนข้างที่จะดูแบบ high-end หน่อยหนึ่งนะ เมื่อก่อนเนี่ย lug ของเขาเนี่ยจะโชว์ lug สุดๆ แล้วก็จะทำออกมาเป็นลักษณะ lug บางๆ หรือว่าหูสายบางๆ ซึ่งตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ นี่คือความหล่อของเขานะครับ ถ้านึกถึงตอนนี้ก็ยังพวก King Seiko อ่ะ Seiko King มั้งได้ผมจำชื่อไม่ผิดนะ ตัวนั้นก็ทำออกมาเป็น lug ประมาณนี้นะครับ สวยๆสวยมากเลยนะครับ เป็น King Seiko มั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ก็รูปประมาณนี้ ซึ่งก็หูสายเนี่ยคือแบบใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยที่มันทำออกมาเป็นแบบนี้มันก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะดูมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดตัวปุ่มต่างๆ ตัวขอบนะ สวยงามจริงๆนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวปุ่มกดอะไรต่างๆ นี้ก็จะเป็นการใช้งานระบบ chronograph ระบบทั่วไปเลยนะครับ อย่างปุ่มข้างบนเนี่ยเวลาเรากด1ครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นการ ถ้าเกิดเข็มไม่หยุดมันก็จะเป็นการไปนะครับ ตัวนี้เข็มวินาทีเข็มจับเวลาเนี่ยมันเดินอยู่พอกด1ครั้งมันก็จะหยุดนะครับ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นปุ่ม reset พอกด1ครั้งปุ๊บเนี่ยมันจะดีดไปตำแหน่ง 12 เป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ พอกดปุ๊บมันจะดีดนะครับดีดเป๊ะเลยนะครับ มันจะดีดแบบบึ้งเลยนะครับ คือมันจะแตกต่างกับตัวระบบพวก ใช้ถ่านนะครับ เวลาเรากดดีด auto เนี่ยมันจะค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนวืดๆแต่ถ้าเป็นกลไกอัตโนมัติพ่วงด้วยระบบ chronograph เมื่อไหร่เนี่ยมันจะดีดปึ้งเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราจะใช้งานเราก็กดตำแหน่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะเดินแล้วนะครับ ปุ่มเวลาเรากดเนี่ยมันจะกดค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องเอา กลไกการทำงานของ mechanic ต่างๆเนี่ย มันไปสัมผัสจริงๆ มันไม่ใช่เป็นระบบแผง circuit หรือว่าระบบดิจิตอลนะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่ากลไกข้างในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากนะครับ บอกได้เลยว่าซับซ้อนมาก ก็เข็มวินาทีนะครับ เข็มจับเวลานะครับ ตัวสีดำเนี่ยวิ่งครบ1รอบเมื่อไหร่นะครับ ตัวเข็มข้างใน 30เนี่ยจะขยับ1ขีดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะจับเวลาได้ประมาณ 30 นาทีโดยประมาณนะครับ ส่วนเข็มวงที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นเข็มวินาทีนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเข็มจับเวลากับเข็มวินาทีเนี่ยจะเดินไม่สัมพันธ์กัน อันนี้ก็เป็นคนละส่วนกันนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันก็จะเดินอย่างนี้ เพื่อนๆอยากจะปล่อยให้มันเดินแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มันไม่ได้กินพลังงานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็แน่นอนครับ เครื่องตัวเนี้ย Valjoux 7753 หรือว่า ETA Valjoux เนี่ย 7753 เนี่ย การสำรองพลังงานของเขาก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ 60 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่พัฒนามาจากเดิมแล้วนะครับ อย่างปกติเนี่ยอาจจะเห็นประมาณ 40 กว่า 50 กว่า แต่ตัวนี้เป็น 60 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็อยู่ในETA Valjoux เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าอย่างที่ผมพูดมานะ แต่ละแบรนด์เนาะก็ใช้เครื่องแบบนี้กันทั้งนั้นนะ ที่ผมขึ้นรูปให้ดูเมื่อกี้เนาะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกา High End นะ บอกได้เลยว่าเป็นเครื่อง High End แล้วก็ต้องการที่แบบกำลังจะเริ่มศึกษากลไกทำงาน อยากจะลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มีลงใน Hamilton แล้วนะครับ อันนี้บอกกันเลยนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้คือ 40 มิล ถ้าเราไปดูในเครื่องที่ผมบอกเนี่ยในแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นที่ 44 42 นะครับ ซึ่ง 40 เนี่ยผมว่า Hamilton ก็ค่อนข้างที่จะ เจาะกลุ่มลูกค้าได้แบบเป๊ะเลยนะครับ คือเจอแบบ 42 44 45 เยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าถ้าเป็นนาฬิกาสปอร์ตเนี่ยทางสวิส high-end เนี่ยโดยส่วนใหญ่ประมาณ 42 ขึ้นหมด น้อยมากที่จะมี 40 นะครับก็อย่างตัวนี้นะครับอยู่ใน Hamilton นะครับมาในรูปแบบของสายหนังนะครับ สายหนังของเขาเนี่ยก็มาแบบในแบบหนังธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวตำแหน่งตัวเนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีระดับตรงนี้นิดนึงนะ จับดูจะรู้สึกปูดๆนิดนึงแล้วก็ไล่ลงมาจะเรียบนะครับ ก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะ ถูกใจนะ คือไม่ถึงกับนิ่มทั้งหมดนะครับ จะมีปูดๆตรงกลางนิดนึงนะ สายแบบนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับของ Hamilton ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะมีออกมาหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นสายเหล็กสายสีต่างๆ แล้วก็หน้าสีต่างๆ แต่ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นหน้าสีนี้แล้วก็สายแบบนี้เท่านั้นนะที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไอตัว side pusher ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราจะต้องหาอะไรมากด ซึ่งตัวนี้มันของทาง Hamilton เนี่ยเขาแถมให้อยู่ในซองเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวปุ่มกดปรับ วันที่นะครับ ซึ่ง สวยงามมากๆนะครับ ซึ่งเวลาการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ อย่างตรงเนี้ยวันที่ 27 นะครับ เวลาเราปรับนะครับ เดี๋ยวผมกดให้อย่างนี้นะ ผมของหงายนาฬิกาเป็นด้านนี้นะครับ ผมจะได้กดชัดๆนะครับ นี่นะครับ เรากดนะครับ มันก็จะขยับนะครับ ซึ่งโคตรคลาสสิกนะครับ มันให้ feeling ที่แบบเหมือนนาฬิกาเก่าๆอะที่เราต้องกดอะนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ดีนะ ก็จะแถมให้ไปด้วยนะครับ ถือว่าจัดว่าอยู่ในนาฬิการะดับ high-end เลยก็ว่าได้นะเจ้าตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างไม่มีร่วมสมัยไม่เป็นบานพับแบบปีกผีเสื้อด้วยนะครับ จะเป็นบานพับแบบ ธรรมดานะครับ เป็นแบบ pin buckle นะครับ ก็สวยงามตามสไตล์คลาสสิกเรียบๆนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถ ซื้อมาใส่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาหลังแบบเกลียวนะครับ ไม่โชว์กลไกการทำงานนะครับ แล้วก็สายของเขาเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆดูในสเปคเนาะ จะเป็นสายเบอร์ 20 นะครับ ก็เพื่อนๆไม่ชอบสายแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถหาเปลี่ยนได้เองทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งเบอร์ 20 เนี่ยจัดว่าเป็นสายขนาดที่หาง่ายมากๆนะครับ ก็สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือในส่วนของหน้าปัดนี่แหละที่มันโดดเด่นที่มันชัดนะ เพราะว่าเขาทำออกมาเป็นตัวกระจก sapphire แต่ sapphire ในที่นี้ของเขาเนี่ยก็ยังคงความเอกลักษณ์ของความที่มันเป็นนาฬิกาวินเทจคลาสสิกอยู่นะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นโดมนิดๆนะครับ แต่ว่าโดมของเขาเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเลนส์แบบออกเป็นเลนส์ CN ขยายอย่างเงี้ยนะครับ แต่จะออกเป็นคล้ายๆเป็น sapphire แบบโค้งอะนะครับ เวลาเรามองหน้าปัดมันก็ค่อนข้างเคลียร์ในทุกมิติค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้ คือลุคสปอร์ตคลาสสิกเนี่ยเราจะหาค่อนข้างยากนะในนาฬิกาไซส์ 40 นะผมบอกเลย ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดูแบบโดดเด่นและเท่มากๆนะครับ ในตอนกลางคืนก็ไม่แพ้กันนะครับ แน่นอนเป็นลุคสปอร์ตนะครับ Lumibrite หรือว่าพรายน้ำหรือว่า Super-LumiNova เนี่ยของทางสวิสเนี่ยก็จัดว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะจัดจ้านแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนาฬิการะดับ high-end แล้วก็อยากได้เครื่องแบบ เครื่องดีๆไปเลยอย่างเงี้ยเรือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเล่นนาฬิกาพวก Omega Seamaster หรือว่าอะไรที่มันฮิตในบ้านเราเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้คือที่ผมแจ้งไปคือ 82,000 นี่เป็นราคาป้ายนะ ถ้าเพื่อนๆอยาก ดูราคาส่วนลดแบบพิเศษเนี่ยบอกว่าชมคลิปนี้นะจากทางร้านแล้วก็ทักมา ผมจัดราคาพิเศษให้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมฝากเจ้าตัวนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ